ผมณัฏฐ์ชนน ศรีก่อเกื้อนะครับวันนี้จะขออภิปรายเรื่องปัญหาปุ๋ยแพงท่านประธานครับการจะเป็นเกษตรกรไทยเป็นเรื่องที่ท้าทายและยากลำบาก เนื่องจากมีปัจจัยหลายอย่างครับที่ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่และรายได้ของเกษตรกร 1ก็คือต้นทุนผลิตสูงครับ 2ราคาผลผลิตไม่แน่นอน 3ภัยธรรมชาติ 4การเข้าถึงทุนและเทคโนโลยีค่อนข้างต่ำ 5การขาดแคลนแรงงานและ 6ครับการถูกเอารัดเอาเปรียบจากพ่อค้าคนกลางท่านประธานครับเกษตรกรทุกประเภทครับไม่ว่าจะเป็นยางปาล์มทุเรียนข้าวมันสำปะหลังอ้อยลำไยข้าวโพด ทุกชนิดครับราคาตกต่ำมากเพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลกระทรวงพาณิชย์กรมการค้าภายในและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ต้องแก้ไขก็คือ 1ปัญหาปุ๋ยแพงครับ 2ปัญหา ยาฆ่าแมลงและ ยาวัชพืชแพง 3ปัญหาสารเร่งและฮอร์โมนพืชแพง 4แก้ปัญหาอาหารสัตว์แพงสิ่งเหล่านี้ครับรัฐบาลต้องทำได้เลยก็คือการลดต้นทุนในการผลิตโดยเฉพาะ เกษตรกรในพื้นที่บ้านผมนะครับ ซึ่งใกล้เคียงกับบ้านท่านประธาน ราคา ยางพารา ปาล์มทุเรียนนะครับ ปรากฏว่าประสบปัญหาเรื่องปุ๋ยแพงครับท่านประธานก่อนสถานการณ์โควิดปรากฏว่าราคาปุ๋ยขึ้นตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ประมาณ 50% ซึ่งปุ๋ยครับก็คือต้นทุนของ การผลิตสินค้าทั้ง3ตัวอย่างน้อยก็คือ 20% นะครับเพราะฉะนั้นผมเองก็ขอให้รัฐบาลจัดโครงการธงเขียวราคาประหยัดนำร่องในจังหวัดสงขลาโดยเฉพาะในเขตพื้นที่เลือกตั้งที่7ของผมซึ่งเป็นพื้นที่เกษตรกรเป็นการลดต้นทุนให้กับเกษตรกรบ้านเราครับ